การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ งานเดียวที่จะชวนคุณเปิดใจแล้วมองขึ้นไปบนฟ้า รวมพลคนชอบคนเชื่อ คนอยากรู้ในงาน Thailand UFO Days ตามรอย ยู เอฟ โอ รวมตัวคนเอเลี่ยน ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก กิจกรรมไฮไลท์ที่น่าสนใจภายในงานมากมาย อาทิ หนึ่ง ยู เอฟ โอ Spaceship สัมผัสความลับภายในยาน ยู เอฟ โอ จำลองขนาดเท่าของจริง ตั้งตระหง่านให้เห็นแบบเต็มตา รายละเอียดจะเต็มทุกองศาที่แรกที่เดียวในประเทศไทย สอง Stargate สัมผัสประสบการณ์ประตูข้ามดวงดาว Stargate กับแสง สี และบรรยากาศที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินผ่านมิติสู่จักรวาลอีกด้าน สาม ยู เอฟ โอ Crash Site เขตห้ามเข้า ซากยาน ยู เอฟ โอ ที่พังอยู่ต่อหน้าต่อตา พร้อมแสงเสียง และบรรยากาศชวนตั้งคำถามว่านี่คืออุบัติเหตุหรือการมาเยือน และกิจกรรมอื่นๆภายในงานอีกเพียบ
ก็จริงๆผมทำงานกับทททมาหลายงานแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ได้รับโจทย์พิเศษขึ้นมาว่าทททมีดำริอยากจะทำงาน Subculture นะครับเรื่อง ยู เอฟ โอ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ท้าทายด้วยนะครับ จะได้คิดงานอะไรที่มันเป็นงานครั้งแรกของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จึงเลยเกิดเป็นงาน Thailand UFO Days นะครับ ก็เลยจริงๆใจผมคือก็อยากจะให้เป็นเหมือนการปักหมุดไว้ครับว่าเพราะใช้คำว่า Thailand UFO Days นะครับ ก็หวังว่าปีหน้าเนี่ยจะมีงาน แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเหมือน annual event ขึ้นมานะครับ คือด้วยด้วยว่างาน Thailand UFO Days เออเรียกง่ายก็เป็นไอ้ ยู เอฟ โอ Festival กันนะครับ มันยังใหม่มาก มันใหม่มากเลยครับ ประเทศเรายังไม่มี มันเพราะฉะนั้นมันไม่มีรูปแบบงานนะครับ มันไม่ใช่งานลอยกระทงสงกรานต์ นะครับ ที่มันจะมีรูปแบบประเภทอะไรต่างๆนะครับ ฉะนั้นเองเวลาคิดขึ้นมาเนี่ยก็มันก็มีความเสี่ยงอยู่ด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเอาตัวเราเองเป็นตัวตั้งนะครับ ว่าเราอยากเห็นงานมาแบบไหน แล้วรู้สึกว่างานมันดูแล้วมันจะสนุกนะครับ มีความเป็นไทยเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีความเป็น ล้ำยุคทันสมัยพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจะเห็นว่าใน element เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ชิงช้าสวรรค์นะครับแต่ว่าผมเอามาเล่าเรื่องใหม่เป็นไฟสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ หรือเป็น tower ที่ต่อด้วยเป็นแบบเหมือนไฟงานวัดนะครับ หุ่นเอเลี่ยนนะครับใส่ชุดไทยนะครับ หรือว่าไอ้หุ่นที่ที่นั่งตรง รอยานอวกาศก็ผูกผ้าขาวม้าอะไรเงี้ยครับ คือมันมีความที่มันมัน blend in เข้ากับเรื่องของของไทยของเราด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนกับเป็น character ของ Thailand ยู เอฟ โอ Day ก็จะไม่มีชาติไหนเหมือนของเราเนี่ยครับผมคือจริงๆจุดเช็คอินเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนจริงๆมัน มันเป็นเรื่องผมสร้างสร้างของเนี่ยมาจากความสนใจของคนนะครับ คือคนสนใจอยู่แล้วรู้จักอยู่แล้ว Stargate ข้างหลังอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าทำยังไงให้มันรู้สึกมันไซส์มันได้แบบของจริง แล้วก็หรือแม้กระทั่ง ยู เอฟ โอ นะครับลำแบบเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ เมตรเนี่ยนะฮะ คือมันเป็นของที่คนรู้จักอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่เคยเห็นนะฮะตอนนี้แค่เอาเอาของพวกนี้เข้ามาเพราะว่าอันนี้มันจะเชื่อมเชื่อมเชื่อมง่ายนะครับ คนก็จะรู้สึกเอออยากจะไปเห็นของจริงนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ที่มันไม่ใช่จุดที่จะไปเช็คอินนะครับ มันเป็นมันเป็นกิจกรรมบนเวทีนะครับ ก็คือช่วงที่เป็น Open Your Mind Look to the Sky นะครับ หมายความว่าช่วงนั้นคือมันเป็นงาน ยู เอฟ โอ นะครับพอเป็นงาน ยู เอฟ โอ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมคิดว่ามาในงานเนี่ยก็ต้องลองมองหาบนท้องฟ้าซิว่ามันจะเห็น ยู เอฟ โอ ไหมนะครับ มันไม่ใช่แค่เป็นงาน festival ธรรมดาที่แบบว่าอยู่ๆช่วงเปิดเราจะอาจจะแบบเออจำลองมีโดรนบินไหมเพื่อจะอะไรเงี้ยอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะลึกกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการเชื่อมระหว่าง festival สนุกของคนกับเรื่องของความความเชื่อของนักดู ยู เอฟ โอ ในประเทศไทยนะครับ ก็เลยคิดว่ามางานเนี่ยแล้วก็คือมันจะมีช่วงไฮไลท์ก็คือประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ ผมจะปิดไฟทั้งงานเลยนะครับแล้วให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ ร่วมไปมองหาสิ่งที่ ระบุไม่ได้ซิว่าจะมีไหมคืนนั้นอะไรเงี้ยนะครับ หรืออย่างน้อยถ้าไม่เห็นแต่ว่าเราก็ได้สามารถเราเราเราก็ยังยังยังได้รู้สึก คือผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนทำงานมานะครับ ไม่เคยมีเวลาสักสองนาทีหนึ่งนาทีเนี่ยจะยืนนิ่งๆ แล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะครับ ในกรุงเทพแน่นอนแสงมันมันมองไม่เห็นดาวอยู่แล้ว แต่ที่เนี่ยที่นครนายกนะครับกับเขื่อนเนี่ยพอตอนกลางคืนนะครับไม่มีไฟนี่ตรงนี้มันมันมืดมากครับ แล้วถ้ามีดาวนี่มันจะเห็นชัดมากเลยนะครับมันผมมองว่า Thailand ยู เอฟ โอ Days ก็คือความงาน festival ที่มันมีความสนุกนะครับ มีความแปลกใหม่ได้ประสบการณ์ แล้วก็ยังยังได้ได้มาด้วยสำรวจตัวเองด้วยนะครับ ว่าเราอยู่บนไม่ได้อยู่บนคนเดียวจักรวาลหรือไม่ก็ตั้งคำถามไปใช่ครับ อย่างเช่นวันแรกนะครับ สิบสาม กุมเอ่อสิบสาม กุมภาเป็นคุณพีททองเจือนะครับ พี่พีทเขาก็จะพูดถึงเรื่อง สถานการณ์ประสบการณ์ ยู เอฟ โอ ครับทั้งในโลกทั้งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ส่วนวันที่ สิบสี่ นะครับจะเป็นคุณฟาโรนะครับคุณฟาโรก็จะทำแกแกจะเก่งเรื่องแบบอะไรนะอาชญาวิทยาแกจะพูดถึงเรื่อง Area ห้าสิบเอ็ด กับเรื่อง มันมีเคสคดีที่เมืองนอกนะครับที่ ยู เอฟ โอ ลักพาตัวคนไปอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็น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 เชิง การเล่าเรื่องแบบสนุกสนุกนะครับส่วนวันสุดท้าย สิบห้าเนี่ยเป็นเป็นคุณกรทองนะครับกรทองเนี่ยกร เค ทีเนี่ยแค่ น้องก็จะมีความรู้เรื่องดาราศาสตร์เยอะนะครับแล้วก็เขาจะอ้างอิงได้ได้ตามหลักการวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มามองคือในงานนี้มันจะมีการ talk มันจะมีหลายๆมุมมองนะครับให้ดูว่าจริงๆเราไม่ได้ชวนให้เชื่อนะครับว่ามีหรือไม่มีนะครับจริงๆ ยู เอฟ โอ เนี่ยไม่ได้แปลว่ายานเอเลี่ยนนะครับ ยู เอฟ โอ คือวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้นะครับอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดโอเคคุณระบุได้ว่าอ๋อโอเคนี่เป็นโดรนอันนี้เป็น ว่าวที่ติดไฟตอนคืนอะไรเงี้ยอันนั้นมันมันก็ไม่ใช่ ยู เอฟ โอ แล้วนะครับแต่มันก็จะมีบางส่วนที่ไม่สามารถระบุได้นะครับเพราะฉะนั้นในงานนี้เลยจะเป็นงานที่เราผสมผสาน balance กันนะครับโดย ใช้ งาน festival ที่มีความสุขนะครับมีร้านอาหารมีดื่มกินมีคอนเสิร์ตมีอะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะมาร้อยเรียงเรื่องราวให้เป็นเรื่องเดียวกัน จริงๆเนี่ยด้วยกระแส ยู เอฟ โอ เองนะครับด้วยเป็นความงานงานที่แปลกใหม่เนี่ย ผมเชื่อว่าคนน่าคนมีความสนใจกันเยอะนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันมันมันหมดมันไม่มีฝนละแล้วก็กลางคืนที่นครนายกเนี่ยอากาศยังเย็นอยู่นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่นักท่องเที่ยวเองนะครับที่เป็นสาย ยู เอฟ โอ แท้ๆจริงๆเนี่ยเขามาแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีสายที่ ชอบงานอีเวนท์ที่แบบแปลกใหม่นะครับก็ก็ต้องมาลองกันดูนะครับและอีกสายนึงก็คือกลุ่มครอบครัวนะครับในคนในพื้นที่นะครับนครนายกเองผมเชื่อว่า มากันแน่นอนครับงาน Thailand ยู เอฟ โอ Days นะครับจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับงานมีวันที่วันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับเสาร์ที่ สิบสี่ แล้วก็อาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะครับก็อยากจะเชิญ ทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นหนึ่งในประสบการณ์ใหม่นะครับที่ไม่สามารถระบุได้นะครับ Thailand ยู เอฟ โอ Days นะครับขอบคุณครับ